เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณวีครับคุณผู้ฟัง วีเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อสมัยที่เขายังเป็นนักศึกษาและต้องไปเช่าหอพักอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย เขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งติดตัวมาตั้งแต่เด็ก คือไม่ชอบให้ใต้เตียงรก วีจะเก็บของใต้เตียงให้โล่งเตียงอยู่เสมอ เพราะรู้สึกว่ามันอึดอัดและไม่สบายใจ หอพักที่เขาได้เป็นห้องพักราคาถูกที่ค่อนข้างเก่า และมีเฟอร์นิเจอร์ไม่มากนัก สิ่งที่มีให้ก็คือเตียงเหล็กเก่าๆ ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเขียนหนังสืออีกหนึ่งตัว คืนแรกของการเข้าพัก วีก็นอนหลับไปตามปกติโดยไม่มีเหตุการณ์อะไร แต่พอเข้าคืนที่สอง เขาก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างขึ้นมา เขารู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเขาอยู่จากมุมมืดของห้อง แต่เมื่อลืมตาขึ้นมามอง เขาก็ไม่พบใคร มีเพียงความว่างเปล่า เขานอนต่อ แต่ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่ไม่หายไปไหน มันเป็นความรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง และความรู้สึกอึดอัดเหมือนมีใครอยู่ในห้องด้วย คืนต่อมาเหตุการณ์เริ่มชัดเจนขึ้น เมื่อเขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เขาได้ยินเสียงขูดเบาๆ ดังมาจากใต้เตียงที่เขานอนอยู่ เป็นเสียงขูดสั้นๆ ที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะ สลับกับความเงียบ วีใจกล้า ค่อยๆก้มลงไปมองใต้เตียง แต่ก็ไม่พบอะไรเลย ใต้เตียงของเขายังคงว่างเปล่าเหมือนเช่นเคย มีเพียงฝุ่นที่พื้น เขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงหนูหรือสัตว์เล็กๆ จึงพยายามไม่ใส่ใจ แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังขึ้นทุกคืน และดูเหมือนจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เสียงขูดนั้นมันดังและรุนแรงผิดปกติ เหมือนมีใครจงใจใช้ของแข็งขูดไปมากับพื้นปูนใต้เตียงอย่างแรง วีเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างจับใจ เขาไม่กล้าก้มลงไปมองอีก เขาทำได้เพียงนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง ฟังเสียงนั้นไปจนเช้า นอกจากเสียงแล้ว เขายังเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่ผิดปกติ บริเวณพื้นห้องข้างเตียงของเขาจะมีจุดหนึ่งที่เย็นเฉียบกว่าบริเวณอื่น ไม่ว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวแค่ไหน แต่พื้นตรงจุดนั้นจะยังคงเย็นยะเยือก เขาเคยลองเอามือไปอังดู ก็สัมผัสได้ถึงไอเย็นที่ลอยขึ้นมาจริงๆ ความกลัวเริ่มเกาะกุมจิตใจของวีมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มนอนไม่หลับ ทุกคืนเขาจะต้องนอนขดตัวอยู่บนเตียง หวาดระแวงกับเสียงจากใต้เตียง เขาอยากจะย้ายออกจากหอนี้ แต่ก็ติดที่ว่าจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าไปแล้ว คืนแห่งความสยองขวัญที่สุดก็มาถึงในคืนวันพระ คืนนั้นฝนตกหนักและไฟฟ้าในหอดับทั้งหมด ทำให้ทั้งห้องมืดสนิท วีนอนคลุมโปงด้วยความกลัว เสียงขูดใต้เตียงก็ดังขึ้นตามเวลาปกติ แต่มันไม่ได้ดังอยู่แค่ที่ใต้เตียงอีกต่อไปแล้ว เสียงนั้นเริ่มเคลื่อนที่ได้ มันค่อยๆคลานไปรอบๆเตียงของเขา วีได้ยินเสียงขูดดังมาจากทางหัวเตียง ปลายเตียง และข้างเตียง เหมือนกับว่ามีบางสิ่งกำลังคลานวนรอบเตียงเขาอยู่อย่างช้าๆ วีตัวสั่นเทาอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่กล้าแม้แต่จะโผล่หน้าออกมาดู ทันใดนั้น เตียงเหล็กที่เขานอนอยู่ ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เหมือนมีใครบางคนกำลังเขย่าเตียงของเขาจากด้านล่าง แรงสั่นนั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนวีแทบจะกลิ้งตกจากเตียง เขากรีดร้องออกมาด้วยความกลัวสุดขีด แต่เสียงของเขาถูกกลบด้วยเสียงฝน การเขย่าหยุดลงกระทันหัน ทุกอย่างกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกกระหน่ำอยู่ด้านนอก วีค่อยๆเปิดผ้าห่มออกช้าๆ เพ่งมองไปในความมืดรอบตัว ในจังหวะที่ฟ้าแลบสว่างวาบขึ้นมาเพียงชั่วพริบตา เขาก็ได้เห็นภาพที่จะติดตาเขาไปตลอดกาล มีมือสีซีดขาว ผอมแห้ง จนเห็นกระดูกยื่นออกมาจากใต้เตียง นิ้วมือทั้งห้ายาวผิดปกติ และมีเล็บสีดำสนิทที่แหลมคม มือนั้นเกาะอยู่ที่ขอบเตียงของเขาแน่นนิ่ง เหมือนกำลังจะปีนขึ้นมา เมื่อความมืดกลับมาเยือนอีกครั้ง วีก็รีบคว้าโทรศัพท์มือถือข้างตัว เขากดเปิดไฟฉายจากมือถือ แล้วส่องไปที่ใต้เตียงทันที แต่มือนั้นก็ได้หดหายกลับเข้าไปในความมืดใต้เตียงแล้ว เหลือไว้เพียงรอยขูดลึกบนพื้นปูนที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน วีไม่กล้านอนต่อในคืนนั้น เขาลุกออกจากเตียง แล้วไปนั่งขดตัวอยู่ที่มุมห้อง เขาเปิดไฟฉายทิ้งไว้ แล้วนั่งสวดมนต์จนถึงเช้า วันรุ่งขึ้น วีตัดสินใจไปเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าของหอพักฟัง แต่เจ้าของหอพักกลับทำท่าทีไม่พอใจ และหาว่าเขากุเรื่องขึ้นมา วีจนปัญญาไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายเดือน เขาจึงไปหาซื้อเตียงพับเล็กๆมาหนึ่งตัว แล้วนำไปตั้งไว้กลางห้องให้ห่างจากเตียงเหล็กตัวเดิมมากที่สุด เขาตัดสินใจที่จะไม่นอนบนเตียงเหล็กตัวนั้นอีกต่อไป แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล เพราะสิ่งที่อยู่ใต้เตียงนั้นไม่ได้ต้องการแค่เตียง คืนต่อมา ขณะที่วีนอนอยู่บนเตียงพับกลางห้อง เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวมาจากเตียงเก่า เป็นเสียงเสียดสีของวัตถุบางอย่างกับพื้นห้อง เขาลองส่องไฟฉายไปทางเตียงเก่า แต่ก็ไม่เห็นอะไร แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่ามีเงาดำมืดสนิทยิ่งกว่าความมืดในห้องกำลังค่อยๆคลีบคลานออกมาจากใต้เตียงเหล็กนั้น
มันไม่ใช่เงาของคนหรือสัตว์ แต่มันมีรูปร่างที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ มันค่อยๆไหลออกมาจากใต้เตียง เหมือนของเหลวหนืดๆ ก่อนที่จะค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างที่คล้ายกับมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ที่ผอมแห้งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ร่างนั้นคลานสีขาด้วยท่าทางที่เหมือนแมงมุม แขนขาของมันยาวลีบและหักงอผิดรูป ศีรษะของมันห้อยตกลงมา จนคางแทบจะชิดกับอก มีผมยาวรุงรังสีดำสนิท ปิดบังใบหน้าจนหมดสิ้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ มันเคลื่อนไหวโดยไม่มีเสียงใด ๆ เลย มันคลานไปทั่วห้องอย่างเงียบเชียบ เหมือนกำลังสำรวจอาณาเขต วีนอนนิ่งตัวแข็งอยู่บนเตียงพับ ไม่กล้าขยับหรือหายใจแรง เขารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตาย หัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ ร่างนั้นคลานไปที่ตู้เสื้อผ้า ก่อนจะค่อยๆยืดตัวขึ้น มันใช้มือที่ผอมยาว เปิดประตูตู้ออกช้าๆ แล้วคลานเข้าไปข้างใน วีได้ยินเสียงขลุกขลักดังมาจากในตู้เสื้อผ้าอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงอีกครั้ง ประตูตู้ยังคงเปิดแง้มอยู่ วีไม่รู้ว่ามันหายไปไหน หรือมันยังคงซ่อนตัวอยู่ในตู้นั้น เขาใช้เวลาที่เหลือทั้งคืน จ้องมองไปที่ตู้เสื้อผ้าบานนั้นไม่วางตา จนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่ สาดส่องเข้ามา วีจึงรวบรวมความกล้า เดินไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วกระชากประตูให้เปิดกว้าง ภายในตู้ว่างเปล่า ไม่มีร่างนั้นอยู่แล้ว แต่เสื้อผ้าของเขาถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย และมีรอยเล็บยาวๆ ขีดข่วนอยู่เต็มผนังด้านในของตู้ วีตัดสินใจในทันทีว่าเขาจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วแม้แต่วินาทีเดียว เขายอมทิ้งเงินค่าเช่าที่จ่ายไปทั้งหมด รีบเก็บข้าวของที่จำเป็น แล้ววิ่งออกจากห้องนั้นโดยไม่หันกลับไปมอง เขาย้ายไปอยู่กับเพื่อนชั่วคราวก่อน ที่จะหาหอพักใหม่ได้ เขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอย่างจริงจัง เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อ แต่เขาก็ได้รู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับห้องนั้นในเวลาต่อมา จากนักศึกษารุ่นพี่ที่เคยอาศัยอยู่ในหอพักเดียวกัน รุ่นพี่คนนั้นเล่าว่า ห้องที่วีเคยอยู่นั้น เคยมีนักศึกษาคนหนึ่งมาผูกคอตาย เขาฆ่าตัวตายเพราะผิดหวังจากความรัก และเสียใจที่ทำให้พ่อแม่ลำบาก แต่เรื่องที่น่าสลดกว่านั้นคือ เขาไม่ได้ตายทันที เชือกที่เขาใช้มันไม่แข็งแรงพอทำให้ร่างของเขาร่วงหล่นลงมา แต่เขาก็ยังไม่ตาย เขายังคงมีลมหายใจรวยริน เขาพยายามคลานไปที่ประตูเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง เขาก็ทำได้เพียงคลานไปหลบอยู่ใต้เตียง และนอนรอความตายอย่างเดียวดายและทุกข์ทรมานอยู่ตรงนั้น กว่าจะมีคนมาพบศพก็ผ่านไปแล้วหลายวัน ศพของเขาอยู่ในสภาพขึ้นอืดและเริ่มเน่าเปื่อยอยู่ใต้เตียงเหล็กนั่นเอง หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครสามารถอยู่ในห้องนั้นได้นาน ทุกคนต่างก็ต้องเจอกับเรื่องราวแปลกๆที่คล้ายคลึงกัน ทั้งเสียงขูดใต้เตียง การเขย่าเตียง และการปรากฏตัวของร่างปริศนา วิญญาณของนักศึกษาคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง อาจจะยังคงทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดในวาระสุดท้ายของชีวิต หรืออาจจะกำลังมองหาใครสักคนมาเป็นเพื่อนเพื่อคลายความโดดเดี่ยว วีรู้สึกขนลุกซู่เมื่อได้ฟังความจริงทั้งหมด เขาเพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นมันคืออะไร ร่างที่คลานออกมาจากใต้เตียงนั้น คือวิญญาณของนักศึกษาคนนั้น
ที่ยังคงจำลองภาพการเคลื่อนไหวสุดท้ายของตัวเองก่อนตาย คือการคลานไปมาอย่างเจ็บปวดอยู่บนพื้นห้อง วีไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณดวงนั้น หวังว่าเขาจะไปสู่สุคติ และเลิกทรมานเสียที แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะกลับไปเหยียบที่หอพักนั้นอีกเลย ประสบการณ์ครั้งนั้นเปลี่ยนชีวิตของวีไปอย่างสิ้นเชิง เขากลายเป็นคนที่ไม่กล้านอนเตียงที่มีช่องว่างข้างใต้ได้อีก เตียงนอนของเขาในปัจจุบัน จึงเป็นเตียงแบบไม่มีขาที่วางติดกับพื้น เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีพื้นที่ว่างให้สิ่งใดมาอาศัยอยู่ได้ เขายังคงจำภาพมือที่ซีดขาว และเล็บที่ดำสนิทนั้นได้ติดตา และยังคงจำความรู้สึกตอนที่เตียงถูกเขย่าอย่างรุนแรงได้ไม่ลืม มันเป็นความกลัวที่แท้จริงที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต ความกลัวที่เกิดจากการรับรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง แต่มีอีกหนึ่งตัวตนที่มองไม่เห็นอาศัยอยู่ร่วมกับเรา ในพื้นที่ที่ควรจะเป็นส่วนตัวและปลอดภัยที่สุด นั่นคือห้องนอน และที่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือที่ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นก็คือพื้นที่มืดๆ แคบๆ ที่อยู่ใต้เตียงนอนของเรานั่นเอง เรื่องราวของวีเป็นเครื่องเตือนใจให้กับหลายๆ คนที่ชอบเก็บของไว้ใต้เตียงจนรก หรือไม่เคยทำความสะอาดเลย ว่าบางทีใต้เตียงของคุณอาจจะมีอะไรมากกว่าฝุ่นหรือหยากไย่อาจจะมีใครบางคนกำลังรอคอยเวลาที่จะออกมาทักทายคุณ ในยามที่คุณหลับสนิทและไม่ทันได้ตั้งตัว หรืออาจจะกำลังนอนจ้องมองคุณอยู่ จากความมืดนั้นในทุกๆคืน โดยที่คุณไม่เคยได้รับรู้เลยแม้แต่น้อย วีบอกว่าทุกวันนี้เขายังมีอาการผวาอยู่บ้าง โดยเฉพาะเวลาที่ต้องนอนคนเดียวในห้องที่ไม่คุ้นเคย เขาจะต้องสำรวจใต้เตียงเป็นอย่างแรกเสมอ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์รออยู่ แม้ว่ามันอาจจะดูเป็นพฤติกรรมที่ย้ำคิดย้ำทำ แต่สำหรับคนที่เคยผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาแล้ว การป้องกันไว้ก่อนย่อมดีกว่าการต้องมานั่งเสียใจในภายหลัง หอพักแห่งนั้นยังคงเปิดให้บริการอยู่จนถึงทุกวันนี้ และห้องต้องสาปห้องนั้นก็อาจจะยังมีคนเช่าเข้าออกอยู่เรื่อยๆ นักศึกษาใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้ประวัติ ก็อาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไป ที่ต้องเผชิญหน้ากับความสยดสยองที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดใต้เตียง รอคอยที่จะเขย่าขวัญผู้มาเยือนคนแล้วคนเล่า อย่างไม่มีที่สิ้นสุด วีไม่รู้ว่าวิญญาณดวงนั้นได้รับการปลดปล่อยแล้วหรือยัง แต่เขาภาวนาให้เป็นเช่นนั้น เพราะไม่มีใครสมควรต้องมาเจอกับความทุกข์ทรมาน ไม่ว่าจะในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือแม้กระทั่งหลังจากที่ตายไปแล้ว ความโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัว
และมันอาจจะผูกมัดดวงวิญญาณไว้กับสถานที่แห่งความตายได้ทำให้ไม่สามารถไปผุดไปเกิด และต้องวนเวียนอยู่เช่นนั้น กลายเป็นสิ่งที่สร้างความหวาดกลัวกับผู้ที่มีชีวิตอยู่ต่อไป เรื่องของวีทำให้เราต้องกลับมามองพื้นที่ใกล้ตัวเราอีกครั้ง ว่ามันปลอดภัยและสะอาดดีแล้วจริง ๆ หรือ หรือมีมุมมืดมุมไหนที่เราอาจจะหลงลืม และไม่เคยใส่ใจ จนมันกลายเป็นที่พักพิงของแขกที่ไม่รับเชิญไปแล้ว เรื่องเล่าเกี่ยวกับผีใต้เตียงนั้น มีอยู่มากมายทั่วโลก แต่การได้ฟังจากผู้มีประสบการณ์ตรง มันให้ความรู้สึกที่แตกต่าง มันทำให้จินตนาการของเราทำงานได้อย่างชัดเจนขึ้น และทำให้เราอดที่จะก้มลงมองใต้เตียงของตัวเองไม่ได้ เพื่อให้แน่ใจว่ามันยังคงว่างเปล่าอยู่เหมือนเดิม หรือบางทีการไม่ก้มลงไปมองเลย อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะเราอาจจะได้เจอกับบางสิ่งที่ไม่พร้อมจะเจอ เหมือนกับที่วีได้เจอกับมือปริศนาที่โผล่ออกมาในคืนนั้น การเผชิญหน้าเพียงเสี้ยววินาทีที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขายังคงจำได้ถึงความรู้สึกที่เลือดในกายเย็นเฉียบ และเสียงกรีดร้องที่ติดอยู่ในลำคอจนเปล่งออกมาไม่ได้ มันคือความช็อกและความกลัวที่ผสมปนเปกัน จนทำให้ร่างกายของเราเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ เขาหวังว่าเรื่องของเขาจะทำให้ทุกคนระมัดระวังตัวมากขึ้น และใส่ใจกับสภาพแวดล้อมรอบตัว การทำบุญห้องหรือการไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเข้าอยู่ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยสร้างความสบายใจให้กับเราได้ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการแสดงความเคารพต่อเจ้าของที่เดิม และเป็นการขออนุญาตอยู่อาศัยอย่างเป็นทางการ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องพบเจอกับประสบการณ์หลอนที่อาจจะรุนแรงและน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะรับมือไหว เหมือนกับสิ่งที่วีได้พบเจอมากับตัวเอง จากห้องเช่าราคาถูกที่เกือบจะพรากสติของเขาไป พร้อมกับทิ้งบาดแผลแห่งความกลัวไว้ในใจ ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ไม่เคยลบเลือน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณวี เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ใต้เตียงครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ